สวัสดีครับกลับมาเจอกันกับแพทนะครับ กับช่อง Pop Off Patriot ครับผม วันนี้ก็มีอีกหนึ่ง comeback มาให้เราได้ดูกันนะฮะ EVERGLOW นั่นเองฮะ ซึ่งหลังจาก comeback คราวที่แล้ว first นะ you know that I come first ประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างนานแล้วอะใช่ป่ะ first น่าจะสักพักหนึ่งแล้วอะทุกคน เออ แอบคิดถึง EVERGLOW มาก ๆ นะฮะ เพราะว่าเราชอบเพลงของ EVERGLOW มากทุกรอบที่ผ่านมาเพลงคือปังมาก ๆ เราชอบเพลง Girl Group สไตล์ประมาณนี้ด้วยนะนะ แล้ววันนี้เขาก็กลับกันมาแล้วฮะ กับ Pirate นั่นเองนะฮะ คือตอนแรกอะ ตอนมันมีข่าวประมาณว่าอาจจะมีเอ่อเยนาเข้ามาจอยใน EVERGLOW ใช่ปะซึ่งเราก็รู้สึกว่าแบบจริงๆ มันไม่ค่อยจะน่าจะเป็นไปได้เท่าไหร่นะฮะ เพราะว่า EVERGLOW เนี่ยก็เดบิวต์มาสักพักใหญ่ๆ มากๆแล้วว่าหลายปีแล้วนะ ซึ่งเป็นวงที่กระแสค่อนข้างดีมากๆมาตลอดนะฮะ แล้วก็ member ที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็คือสามารถ carry วงได้อย่างดีเลยนะฮะ ซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างเป็นไปได้ยากที่เยนาจะเข้ามาจอยกับ EVERGLOW นะ แต่มันก็มี teaser ที่ teaser อันแรกป่ะที่ปล่อยออกมาบอกว่าแบบ the อะไรนะ comeback of the girl อะไรประมาณเนี้ยใช่ไหมทำให้คนแบบ speculate กันว่าอาจจะแบบเอ้ยเยนามาจอยด้วยหรือเปล่า แต่ในที่สุดก็ออกมาแล้วว่าก็คือสมาชิกเท่าเดิมนะฮะ เยนาก็ไม่ได้เข้ามาใน comeback นี้แต่อย่างใดนะฮะ ก็โดนแกงกันไปตามๆกัน <laughs> ใดๆก็แล้วแต่นะฮะ เราไปดูกันเลยดีกว่ากับ comeback ล่าสุด Pirate นั่นเองครับผม มาจะไปดูกันเลยเด้อสามสองหนึ่ง go โอ้ยอีเหลินสวยอะไรขนาดนี้ แป๊บ ทำไมรู้สึกว่าภาพมันไม่ชัดวะ เน็ตไม่ดีหรอหรือไง เอาใหม่เอาใหม่ขอเริ่มอีกรอบหนึ่ง เริ่มมาก็อย่างนี้เลยเหรอ โอ้อ๋อนี่ไง Pirate โอ้ What เพลงแบบโคตรผับอะโอ้ เท่มาก นี่คือ Pirate หรือว่า Cowgirl โอ้ยโคตรสวยอะไอชา แป๊บหนึ่งนะ คือ you จะเปลี่ยนจากตืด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 มาแบบ drop เป็นเบาๆ สบายๆ อย่างเงี้ยเลยเหรอ สวยกันทุกคนเลยอะให้ได้เหอะ ชีฮยอน เสียงใสใสชีฮยอน เฮ้ยฉากนี้นึกถึง เพลงอะไรวะ ดันดันป้าที่มีมอเตอร์ไซค์แล้วก็มี แบบภูคงภูเขาอะไรแบบเนี้ย มีความคล้ายดันดันกันนะ เอ็ม วี ทำไมเพลงมันแบบ sound มันเปลี่ยนไปทุกท่อนเลยวะ แล้วไอท่อนเปิดเมื่อกี้คืออะไร
Cause I'm a pirate.
ว้าแล้วก็กลับมาเป็นแบบ clubbing
A pirate, yeah, yeah. Now let me introduce myself.
ถ้าเกิดไม่มีโควิดนี้เพลงนี้เปิดในผับทุกที่ทั่วโลกแน่
다른 길을 향해. Yeah, let me introduce myself.
Let me introduce
노래 불 러 이제 가려진 달콤 질러 축제
อ๋อ
Well, shiver me timbers.
ยิวผมดำแล้วแปลกตามากเลยอะ
Get on board. 다가올 hey 사라질 oh 이 파도 아래서 점점 더 do. Yeah, I'm making
เพลง sound โคตรแบบ หลากหลายอะ
I 닿을 올려
วู้
All over the world
ชีชอน สวยมาก เป็น pirate ที่สวย โอ้ยผมหน้ามาก็สวย อนดาก็สวยขึ้นเยอะมาก ชอบอนดาผมยาว ชียอน อ๋ออันนี้คือแบบ ไม่ใช่แค่เป็นโจรสลัดธรรมดานะฮะ ไม่ใช่เป็น pirate ที่เป็นอยู่ในท้องทะเล แต่เป็นสลัดอวกาศ ไม่ใช่สลัดอากาศด้วยทุกคน สลัดอวกาศ
Cause I'm a pirate, yeah, yeah, a pirate.
เพลงโคตรแบบ
A pirate, yeah, yeah. Now let me
อยากลุกขึ้นเต้นเหมือนอยู่ในผับ
두 갈래 미래 새 날개 도래. Yeah, let me introduce myself.
โห เพลงเหมือนกำลังไฮอ่ะ
나를 믿고 따라올라 나의 방주에. Cause we are
ทุกคนสวยมาก โว้ โอ้ไอชาสวยมาก เพลงนี้แบบได้ทั้ง showcase เรื่องแรปเรื่องเต้นเรื่องเสียง vocal เฮ้ย formation choreo ดี มีความดีดมือเล็กๆ เนี่ยมีความดีดมือ <laughs> เพลงแปลกมากเลยอะ เราไม่คิดว่ามันจะออกมาใน direction นี้อะ comeback เนี้ย มันแบบ clubbing แบบ clubbing มาก จบแล้วครับทุกคนเป็นยังไงบ้างกับ Pirate นะฮะ เป็นเพลงที่เหมาะกับการเปิดในผับมาก ๆ เลยนะฮะ ถ้าเกิดช่วงนี้ไม่มีโควิดเนี่ย เรารู้สึกว่าผับเกาหลีหรือผับทั่วไป ด้วยเนี่ย เปิดเพลงนี้ทุกวันแน่ๆ <laughs> มันเหมาะมากแล้วคือ sound เพลงอ่ะ มันมีหลาย direction มาก ๆ เลยนะ มันมีแบบ clubbing แล้วก็มี drop ลงมาเป็นหวานๆ ใส ๆ เบา ๆ แล้วก็เป็นแบบตรงท่อนฮุกก็จะเป็นอีกโทนหนึ่ง แต่ด้วยความที่มันเอาหลายๆ genre มา mix รวมกัน โอ้โห สามารถทำให้เรา ต้องจดจ่ออะเราไม่รู้เลยว่าท่อนต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น จะแบบสวิชไปมุมไหนอีกอะไรอย่างเงี้ย เออชอบ sound ชอบ sound แบบนี้ มันแบบน่าสนใจ มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราอยู่นิ่งไม่ได้อะเราต้องแบบ catch up กับเพลงตลอดเวลาเนาะ แต่ว่า MV อะทำให้เรานึกถึงตอนดันดัน ด้วยความที่มันมีภูเขา แต่ตอนดันดันภูเขาเป็นแบบภูเขาน้ำแข็งอะไรแบบนี้ปะแต่นี้น่าจะเป็นภูเขาที่อยู่บน ดาวอังคารอะไรแบบนี้นะ ดูเป็นสีแดงๆ แล้วก็ยังมีมอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ย เออ มันค่อนข้างมี refer reference ที่โยงไปกับเพลงก่อนหน้าต่างๆนะ ซึ่งอวกาศก็ตอน first ก็ก็เป็นอวกาศเนาะใช่ปะถ้าถ้าจำไม่ผิด เออ ดูมีความ MV ดูมีความ mix mix กับสิ่งที่เคยเห็นมาแล้วในเพลงก่อนๆนะนะฮะ เป็นยังไงบ้าง คิดยังไงบ้างทุกคนกับ EVERGLOW กับ Comeback ครั้งนี้นะฮะ Pirate อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ดูมาจนถึงจบคลิปครับ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรใหม่ๆ ก็จะกลับมาเจอกันอย่างแน่นอน วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย